นั่นหมายความว่า นะฮะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะครับควรจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้นักการเมืองที่กระทำผิดจริยธรรมทุจริตคอร์รัปชันยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่หรือ นะครับ ควรจะดำเนินการแบบนี้ต่อไปนะครับส่วนปารีณาก็เห็นชัดเจนมาอยู่ฝั่งลุงป้อมแต่ก็ถูกดำเนินการตามกฎหมายศิระเจนจาคะนะฮะก็อยู่ฝั่งลุงป้อมก็ถูกดำเนินการตามกฎหมายไม่มีการละเว้น สิ่งเหล่านี้คงสะท้อนบริบททางการเมืองได้ชัดเจนนะครับว่า จากนี้ไปไม่ใช่มีเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องถูกดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขวาเสื้อแดงเสื้อเหลืองหรือเสื้อส้มถ้ากระทำความผิดกฎหมายหรือผิดต่อรัฐธรรมนูญย่อมถูกดำเนินการตามกฎหมายแน่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของปารีณาไกรคุปต์นะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีคำสั่งศาลให้ตัดสิทธิ์นะครับเรื่องของการเมืองไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วมาอธิบายฮะเพราะว่ามีปิยบุตรออกมาคัดค้านนะบอกว่าคำพิพากษาของศาลไม่เหมาะสมถือว่า เป็นการประหารชีวิตกันเลยทีเดียว
ปารีณาที่ผิดจริย
ก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะเราว่าเนาะ ก็ก็มันก็ต้องอยู่กันด้วยกฎหมายแหละล่ะนะเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องระมัดระวังอะนะ วันนี้ผมคิดว่า หลายอย่างมันมันเกิดบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว ใช่ไหม นี่คือการเปลี่ยนแปลงแล้วนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องระมัดระวังอย่างที่สุดนะ ก็ หลายอย่างก็บอกแล้วไง
จะเป็นการป้องปรามให้นักการเมืองทำอะไรให้ถูก
ก็ผมผมผมก็ก็ทุกคนอ่ะไม่ใช่คงไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองหรอกมั้ง ทุกคนนะนะต้องเคารพกฎหมาย เพราะอะไรที่ทำมาแล้วมันผิดมันต่างๆก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ก็ก็แก้แก้ปัญหาให้มันถูกต้องนะ ใช่ไหม เราไม่ได้เอาตายหรือไม่เราไม่ได้เลือกปฏิบัติที่ไหนแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมไม่ดำเนินการด้วยเพราะมันถูกฟ้องร้องกันมา ใช่ไหมแล้วกลไกของกระบวนการยุติธรรมเขาก็ทำงานของเขานี่ไงคือสิ่งที่ผม ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาของผมก็คือให้ทุกคนก็ได้ทำงานของเขา
ตายในสนามก็ขอคำนิยามของมันนิยามมีอะไรยังไงนะคะ
ผู้กล้าเหรอ
อ่าอ่าค่ะ
นักรบในพลังประชารัฐมีกี่คนล่ะ ก็ตายหมดแล้วนี่ทั้งคุณศิระทั้งคุณปารีณาใช่ไหมนี่แหละเขาเรียกกันนักรบผู้กล้าตายกลางสนามรบนะการเมืองมันยังไม่ครบสี่ปีเลยเขาตายก่อนสี่ปีนี่เขาเรียกว่าตามหลักตามหลักเขาเรียกว่าผู้กล้าตายกลางสนามรบก็แบบนี้แหละ
เท่าที่ดูเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยองครักษ์ที่เคยพิทักษ์ลุงตู่ก็คือ
ตาก็เป็น
ไปกันตามๆหมด
ตายหมดแล้ววีรบุรุษเนี่ยอยู่แต่ผู้กล้าตายหมด นะจำ
แบบนี้เรียกได้ว่าตายในหน้าที่ได้ไหมฮะ
ผู้กล้าต้องเสียสละ
ไม่ใช่ ตายกลางสนามรบ
ตายกลางสนามรบเลย
มันไม่ใช่หน้าที่หน้าที่ของผู้แทนไม่ใช่
ทนายเมื่อคืนก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับคุณ
อ๋อเขาไลน์มาบอกทุกคนต้องคือคือเราต้องยอมรับอ่ะ เมื่อเรา มาเป็นนักรบเนี่ย ถ้าถ้าเราจะตายในสนามรบเราต้องยอมรับนะฮะทุกคนต้องยอมรับข้อเท็จจริงนี้ถ้าไม่ยอมรับก็ก็ มันมันจะทำให้แข็งขึ้นนะฮะตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องสู้ต่อไปอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ความตอนนี้แสดงว่าความหวังของคุณปารีณาที่จะกลับมาสู่การเมืองก็คือรอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แหมแค่สิบปีเองคุณคุณปารีณาอายุเท่าไหร่เอง ใช่ไหมล่ะสิบปีก็มีสิทธิ์ที่จะ มีสิทธิ์ที่จะกลับไปได้ที่ไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญแก้ไขใหม่เราก็สามารถจะเข้ามาได้ประเทศไทยเอาอะไรแน่นอนไม่ได้หรอก
ปิยบุตรแสงกนกกุลค้านการประหารชีวิตทางการเมือง ของปารีณาติงสามนิ้วอย่าสะใจต้องถอนพิษรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับหลังจากที่ศาลฎีกาพิพากษานะครับนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสนะครับราชบุรีพรรคพลังประชารัฐฝ่าฝืน มาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง จากคดีบุก ป่าราชบุรีโดยดำรงตำแหน่งสสตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สิบ ปีและไม่มีสิทธิรับสมัครเลือกตั้ง และดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตนั้นมีความเห็นที่น่าสนใจ โดยปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องดังกล่าวใน Twitter นะครับรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้มีนักการเมืองนะครับ ละเมิดจริยธรรมร้ายแรงให้ไปศาลฎีกาตัดสินและมีโทษประหารชีวิตนักการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าหนึ่งมาตรการมาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณเป็นเรื่องภายในองค์กรต้องให้แต่ละองค์กรกำหนดและชี้ขาดกันเองหน่วยงานอื่นๆเขาก็ทำกันเองลงโทษกันเองนะครับสอง มาตรการมาตรฐานทางจริยธรรมไม่ใช่เป็นเรื่องกฎเกณฑ์ทางกฎหมายไม่ใช่ถูกหรือผิดกฎหมายแต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมจึงไม่ควรให้ศาลชี้ขาดลงโทษ ศาลเกี่ยวข้องแบบ รีวิวบททบทวนเช่นข้าราชการถูกลงโทษทางวินัยก็อาจจะฟ้องศาลให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษได้เป็นการตรวจสอบว่าคำสั่งลงโทษชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ แต่กรณีของนักการเมืองกลับ นำมาตรฐานจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนะครับออกมาปรับใช้และยังให้ปปช.มาชี้มูลส่งให้ศาลฎีกาชี้ขาด นะครับ สาม โทษสูงตัดสิทธิ์ สมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตไม่ควรมีนี่คือการทำลาย สิทธิพื้นฐานอย่างรุนแรงประหารชีวิตทางการเมืองนะครับรัฐธรรมนูญ หกสิบ เอามาใช้สองกรณีคือติดคุกเพราะคอร์รัปชันและ ละเมิดจริยธรรมร้ายแรงซึ่งผู้ร่าง เที่ยวเอาไปโฆษณาว่าคือรัฐธรรมนูญปราบโกงแต่จริงๆแล้วการโกงก็ยังมีและมีเพิ่มขึ้น ส่วนช่องทางที่ เอาไว้เล่นงานนักการเมืองก็ว่ากันไปผมจึงไม่เห็นด้วยกับกรณีของศาลฎีกาตัดสินคุณปารีณาและเสนอว่าเราไม่ควรดีใจกับเรื่องนี้นะครับตรงกันข้ามเราควรจะรณรงค์นะครับชี้ปัญหาพิษภัยรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และต่อสู้กับนิติสงครามครับ หากนำมาวิเคราะห์ในสิ่งที่ปิยบุตรได้บอกไว้นะครับก็บอกว่าธรรมนูญเนี่ยมีคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับหลังจากที่ปปชเนี่ย ชี้ขาด นะว่าปารีณาไกรคุปเนี่ยนะไปบุกรุกป่าบุกรุกป่าเสร็จมีความผิดจริยธรรมต้องส่งศาล นะฮะฎีกาเพื่อทำการพิจารณาตัดสินจนเป็นที่มาของการตัดสินถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่สามารถลงสมัครเลือกตั้งได้ตลอดชีวิต นะครับก็เป็นประเด็น ซึ่งนอกจากนี้เขาก็บอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ ควรจะยกเลิกรัฐธรรมนูญเรียกร้องให้มีการยกเลิกมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยเป็นปัญหาและบอกให้พวกสามนิ้วทั้งหลายหรือพวกเสื้อส้มทั้งหลายอย่าไปดีอกดีใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับและเขามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ถูกต้องเป็นที่มาของคำพิพากษาเรียกว่าเป็นการประหารชีวิตปารีณาไกรคุปเลยทีเดียวนั่นคือมุมมองของปิยบุตรแสงกนกกุล ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับง่ายๆก่อน หลัก ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเขาใช้วาทกรรมว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงถ้าใครทุจริต แน่นอนโดนศาลอาญาทุจริตล่าสุดโดนไปแล้วคือวัฒนาเมืองสุขนะทุจริต ก็โดนศาลอาญาทุจริตจำคุกเก้าสิบเก้าปีลดเหลือห้าสิบปีนะครับนั่นคือคนของพรรคเพื่อไทยนะครับในอดีตนะก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายถูกจำคุกนะครับก่อนหน้านี้ไม่มีศาลอาญาทุจริตปัจจุบันมีศาลอาญาทุจริตนะครับส่วน เรื่องของการผิดจริยธรรมทางการเมืองเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรทำไมปิยบุตรเดือดร้อนเพราะคดีนี้เกี่ยวข้องและเทียบเคียง กับคดีของเจสมพรนะครับแม่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเพราะมีการบุกรุกป่าเช่นกันแต่เจ๊สมพรไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองแต่ลูก นะครับเคยเป็นเจ้าของพรรคการเมืองตามกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคนะและต่อมาปัจจุบันแน่นอนก็ถูกให้ย้ายพรรคมา ปิยบุตรก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ จากคำพิพากษานะครับ จากคำพิพากษาของ ศาลรัฐธรรมนูญให้ทำการยุบพรรค อนาคตใหม่ นะครับการยุบพรรคอนาคตใหม่ในครั้งนั้น <coughs> ส่งผลทำให้ปิยบุตรซึ่งเป็นเลขา นะครับพรรคอนาคตใหม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะครับนั่นหมายความว่าเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะซึ่งมีชัยฤชุพันธ์ผู้ประธานผู้ร่างรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญ ปราบโกงนะครับสิ่งนี้ จึงกำลังเกิดขึ้นเขาไม่เห็นด้วยนะครับเขาไม่เห็นด้วยเพราะเขาได้รับผลกระทบนะครับสิ่งที่ปิยบุตรเรียกร้องเนี่ย นะครับมันเป็นประโยชน์สำหรับใครมันเป็นประโยชน์สำหรับนักการเมืองและเป็นผลประโยชน์สำหรับพรรคการเมือง นั่นหมายความว่า นะฮะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะครับควรจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้นักการเมืองที่กระทำผิดจริยธรรมทุจริตคอร์รัปชันยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่หรือ นะครับ ควรจะดำเนินการแบบนี้ต่อไปนะครับส่วนปารีณาก็เห็นชัดเจนมาอยู่ฝั่งลุงป้อมแต่ก็ถูกดำเนินการตามกฎหมายศิระเจนจาคะนะฮะก็อยู่ฝั่งลุงป้อมก็ถูกดำเนินการตามกฎหมายไม่มีการละเว้น สิ่งเหล่านี้คงสะท้อนบริบททางการเมืองได้ชัดเจนนะครับว่า จากนี้ไปไม่ใช่มีเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องถูกดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขวาเสื้อแดงเสื้อเหลืองหรือเสื้อส้มถ้ากระทำความผิดกฎหมายหรือผิดต่อรัฐธรรมนูญย่อมถูกดำเนินการตามกฎหมายแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สุดดิน คือถิ่นนา เขตคานไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่
ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานย่ำใจ เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี
เราถอยไม่อยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทยไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย
เราถอยไม่อยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ไได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย